มาดูข้างหลังเธอ
นี่ไงพ่อพ่อเขาให้กรอบๆแล้วไง เดี๋ยวหนูหมดแล้วค่อยมาเอาใหม่
ใช่
โอเคไหมครับ
พอแล้วมั้งอ่า
ตรงมาเร็ว
อ่า
อร่อยไหมคะ
เอาอีกไหม เอาไหมลูก
ไหน พิธีพิธีตีให้พ่อฟังหน่อย ยิ้มด้วยเราเป็นนัก
ค่ะค่ะ โอเคไหมให้มันมาให้มันมีกินข้าวก่อนได้ไหมคะ ได้ไหมอัญญาไปรอตรงนู้นได้ไหม
ข่าวด่วน ปีนออกมาจากห้องเอง
ฮะ
อืม
ปีนออกมาจากห้องเอง
จริงเปล่าคนนี้เก่งนะ
มาดูข้างหลังเธอ
ๆอัญญาลงมาลูกจะมีกินข้าวหนูทำอะไร ข้าวยังไม่หมดเลยของเราอะ
น้องพี่น้องลงไปแล้วลูก
ป่าลงได้แล้วลูก
ลงได้แล้วแล้วไปนี่ไงพ่อพ่อเขาให้กรอบๆแล้วไง เดี๋ยวหนูหมดแล้วค่อยมาเอาใหม่
ใช่
โอเคไหมครับ
พอแล้วมั้งอ่า
ตรงมาเร็วๆ
อ่า ไปลูก
อร่อยไหมคะ
เอาอีกไหม เอาไหมลูก อย่ากินไปหมดเลยตัวนี้ ดูนะพี่ วนเวียนวนเวียนอยู่เนี่ย ไอวา ไปตามเจเจมาปะ
อัญญา
รู้แล้ว หมายถึงว่าให้ไปตามเจเจมาไง หมายถึงว่าไอวาอยู่ไหน
อ๋อ ไปตามไปตามไอวามาสิ
ไอวาอยู่ไหนคะ
อัญญาไปตามไอวาให้หน่อยสิคะ อ่ะมามีให้กินแล้วหนูไปตามไอวามานะ
มาเลยหน้ากลม
ไปไปตามไอวามา
เขาไปตามไอวาเขาไปตามไอวามา ไอวามาไหม
ไปไหมคะ ไปหาน้อง
จ้า นี่ไง อันนี้พี่ทีเขาต่อไว้นะ
ไอวาไปขอหมามีกินไหมล่ะลูก ไอวาไปไหมคะให้ขอหมามีบ้างไหมอะไรเราเฮ้ยไอวามาแล้วอะป้อนไอวานิดนึง
ไปวาคะกินไหมคะ
โอ้เขาให้น้องกินครับพี่ก็จะให้
น้องกินไม่ได้ลูก น้องไม่มีฟันเยอะๆค่ะ มันยังแข็งไปลูก
อืมมันไม่กินอะไร
มีกินปลาทูกินไหมเดี๋ยวมามีแกะก่อนนะ
เราไม่อยากกินหน้า
หืม
เราไปกินหน้าปลาทู
กินไม่ได้
เพราะว่าอะไรเราไม่อยากกินหน้าปลาทู
มันกินไม่ได้ลูก
เพราะว่าอะไร
ไม่มีใครเขากินหน้าปลาทู โอ้ยนั่งดี
ไม่มีใครอ่ะ
แล้วกินแก้มมาทูมาล่ะ
แก้มปลาทูเหรอ
ใช่ กินไหมล่ะ
อ่าฮะ กินแก้มปลาทูเราไม่อยากกินแก้มปลาทูมามีแก้มปลาทู
ๆแก้มมันไม่มีเนื้อเลยเลยลูก
อันนี้แก้มแข็งค่ะเดี๋ยวไปกินข้าวหนูดีกว่าปะ
ไปกินข้าวพี่นุ้ยด้วย
โอเค ไปกินข้าวตัวเองได้ละมันมีป้อนแล้ว เอาเอาแกะปลาทูให้ลูกหน่อยนิดนึงอ่ะ
อุ้ยอุ้ย น้องพี่น้องพี่อย่ามานั่งตรงนี้ลูกพ่อกินข้าวไม่ได้
น้องพีลูกเดี๋ยวร่วง ไปไปได้แล้วลูกไป
วันนี้ขอกินข้าวก่อน
อือหือ อือหือ
อืม
อือหือ
เกือบไปแล้ว
อะไร อะไรมามี
น้องพี่น้องพี่ไปนั่งกินเรียบร้อย
ไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยวอะไรอะซิดไม่เกี่ยวอะไร
น้องคว้าจานปลาทูนี่เกือบหล่นใส่หน้าน้องนะน้องพี่ไปนั่งเรียบร้อยเป็นตัวอย่างให้น้องไปลูก
โดนมือไหม พ่อปวดอื้อพี่ตีปวดอื้อ
ลองเรียนแบบน้ำพี่เหรอลองเรียนแบบน้ำพี่เหรอ
เออก็น้องพี่เดินมาน้องเขาก็เดินมาด้วยไงลูก
กลับมาอีกครั้งค่ะ
นั่นนั่นนั่น
ค่ะค่ะ โอเคไหม
อืม
ให้มันมาให้มันมีกินข้าวก่อนได้ไหมคะ ได้ไหมอัญญาไปรอตรงนู้นได้ไหม
ข่าวด่วน ปีนออกมาจากห้องเอง
ฮะ
อืม
ปีนออกมาจากห้องเอง
จริงป่ะคนนี้เก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
ตกลงมาไหม
จริง พี่ฟ้าบอก
เขาทำอะไรไม่ได้บอกว่าอะไร
บอกว่าน้องปีนออกมาจากข้อแล้วลูกแย่แล้ว แย่แล้ว
ใช่เขาเหยียบเขาเหยียบไดโน่
อ๋อ เหยียบไดโน่
นั่นนั่นนั่น
เก่งมากไอวา ใช่หรือเปล่าเป็นเรื่องที่เราต้องชมหรือเปล่าดูหน้ามันมี
มันก็เก่งแหละ แต่ว่ามันไม่ใช่ไง ไหน airplane ลูก
อันนี้อ่ะไม่ไปตาเออก็ไม่เบส
ไหน พิธีพิธีตีให้พ่อฟังหน่อย ยิ้มด้วย เราเป็นนักดนตรีเราต้องยิ้ม เวลาโชว์อ่ะลูกเข้าใจไหมอ่ะไปแล้วเหรอ ไปแล้วเหรอเขินเฮ้ยทำไร
อันไอ้พีทีทำอะไรครับ
นมน้องพีเหรอ
อืมพี่ทีจะกินนมไหมล่ะ
ไม่กิน
พิธีไม่กินนมมาหลายวันแล้วนะลูก เอาสักหน่อย
เขาเจ็บกับพุงแก้ม แต่นี่เขาหายแล้วนะ เหมือนเหมือนเขาไปกัดโดนกับพุงแก้มแล้วเป็นแผลค่ะ